คนสิซัวกินน้ำเปล่าก็ซัวเขาแหละครับพี่น้องยก เนียนๆเลยเนี่ยเอ้ยพี่น้องเอ้ย สด มา ครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้เนื้อมาแต่เขียงเนื้อบ้านทงนาโอกด้วยครับพี่น้องเด้อครับ หรือว่าเขียงเนื้อบ้านน้องไม่ตายนะครับพี่น้องเนาะนี่ ครับขอบคุณนะครับเขียงเนื้อ นักคูนเพิ่นนะครับมาเบิ่งเสือครับพี่น้องบ่เคยผิดหวังนะครับเขียงเนื้อเขียงนี่นะครับผู้ใดอยู่ไกลตำบลทงนางโอกนะครับพี่น้องเด้อนี่ บ่ผิดหวังครับพี่น้องนะครับเสือกว่านี้แบบนี้แล้วนะครับพี่น้องนี่ มาเสียวมาจุไอ้น้อยแล้วก็มาย่างนะครับพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้เพิ่นให้มา นี่ทั้งคันแท่หน้าอย่างไงเลยครับมื้อนี้ นะครับกับตับ โอ้โห สาใจเด้อพี่น้องเด้อ30 กีบนะครับพี่น้องมา ผมจะทำการต้มเพียนะครับพี่น้องมื้อนี้นี่ เพียเพิ่นให้ผมขอเพียอ่อนเด้อครับสนอกนะครับมันจัดมาให้นะครับอันนี้มีเลือดพร้อม นี่ เพียอ่อนนะครับไปเอาไปต้มกันเลยโอ้น่ะผู้บรรทากับพ้อง ต้มลงไปก่อนครับ เดี๋ยวสิคนเจียวให้พี่น้องบ้างนะครับวันนี้ครับต้มเพียเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเด้อสิมาเฮ็ดเจียวเพียนะครับมื้อนี้ เจียวเพียอ่อนขมๆนะครับได้เคียงเนื้อ บ้านทุ่งนางโอครับพี่น้องเนี่ยแต่เพิ่นเอาไปขึ้นเคียงอยู่บ้านน้องไม่ตายนะครับพี่น้องเด้อมาสูตรเจียวครับพี่น้อง สูตรเจียวใจหาดใส่พริกลงไปก่อนเลย เคียงเนื้อ พอคุ้นบ่นะครับผู้ใดสนใจเดี๋ยวจ่าชาติถิ่มเบอร์โทรให้นะครับพี่น้องเด้อ โอ้ล่มพี่น้องเอ้ย เพิ่นเจียวเขายุ่งขางท่านแล้วกัน นี่แหละสูตรเจียวเพียจ่าชาติ <coughs> ใส่บ่หลายแนวเลยพี่น้องเด้อ เฮ็ดจังไดก็แซ่บเนาะครับคันใส่คันเฮ็ดคือจังจ่าชาติพาเฮ็ดเนี่ยนี่ น้ำปลาจักหน่อยโอ้แมงวันพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าแมงวันก็หลายเด้อ เดี๋ยวใส่ผักก่อนจักหน่อยก่อน บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่หน้าครับพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเพิ่น ต้มบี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 เลยครับมื้อนี้ เอาโอ้ ดังไฟย่างเสือทั้งหมดเลย สิคนเจียวไว้ทานะครับแล้วก็สิย่างเสือสิเนี่ย นี่ ต้นหอมนี่บ่ต้องไปเฮ็ดตอนหน่อยเนาะครับมันแหยะ ตอนนี้ยังสิเลย ใส่ลงไปเลยนะครับนี่เอ้ย จังไดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ คันว่าเจียวเพียนี่คันเป็นเพียอ่อนนี่เพียเทียนี่มึง สูตรนี้นี่บ่เสียไปหาหมอนะครับปกติคันมีใบมะกรูดซอยใบมะกรูดใส่แมงน้อยนะครับ มันจังอีหอมนี่พี่น้องเอ้ย เอาโอ้ยคักเลย คักมาเนี่ย จุจังน้อยพี่น้องเบิ่งเสือสิล่ะ โอ้ย มา ปาดพี่น้องเอ้ยมึง เอามึงเจียนๆนี่แหล้วเนาะปาดซิมเจียวจะค้ำพี่น้องเอ้ย ปาดเสือไหม โอ้ อดใจไม่ไหวเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ใส่กับเจียวกันเนี่ย ปาด ซิมก่อนซิมก่อน ก่อนสิไปย่างมา ข้าวข้าวข้าว เดี๋ยวจะข้าวกัน โอ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นานะครับพี่น้องเนาะ เอาปานนี้แหละครับพี่น้อง ค่อยคักเนาะ หน่อยนะ พอกินข้าวเสียบมา สำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องเอาหลาย คนสิซัวกินน้ำเปล่าก็ซัวก็แล้วครับพี่น้อง ยก อันบ่จุก็บ่คือนะพี่น้องเนาะ เสือเพิ่นให้มางามเลยเนี่ย คักเลย คักเลย เน้นๆเลยเนี่ย นี่ล่ะ เอาแต่มันก็เสียบเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้โห พุ่นน่ะ ปาดกินเลย สดได้ปะเนี่ย เอ้ย พี่น้องเอ้ย จุ่มลงไป สดๆ มา จับไปคำเนี่ย รับก็แบบนี้เลย จุ่มลงไป นี่สูตรสดพี่น้องเอ้ย มา หวานครับ คันแท้นาไง ข้าวคั่วอีกรอบ จุ่มลงไป แซ่บครับพี่น้อง